เม่น้ำหนึ่งหลุดเต็มปากกลางโหนกระแสทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับร้อง อุ๊ย หนุ่มกรรชัยถึงกับสะดุ้งร้อง อุ๊ย เมื่อเม่น้ำหนึ่งหลุดปากกลางรายการโหนกระแส เบรกเทปไม่ทัน รีบยกมือไหว้ขอโทษ เม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังได้ออกรายการโหนกระแส พร้อมกับทนายนิด้าเผชิญหน้าหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังเคลียร์ประเด็นร้อนดราม่าแย่งสามีชาวบ้านจงความสัมพันธ์เจ้านายกับลูกน้อง ก่อนจะหลุดปากกลางโหนกระแสทำเอาสะดุ้งกันทั้งรายการด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องอุ๊ย เบรกเทปไม่ทัน โดยช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสได้เกิดไฮไลท์สำคัญเมื่อแม่น้ำหนึ่งได้ชี้จงทุกเรื่องราว กำลังเคลียร์ชัดอย่างถึงพริกถึงขิงให้หนุ่มกรรชัยฟังถึงหนูจะดู จุดจุดจุด แต่หนูไม่ จุดจุดจุด นะคะหนูก็มีหลานหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าเด็กมันเป็นไปไม่ได้ขนาดหนูเอาลูกมานอนด้วย หนูยังไม่เคย จุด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  ทำเอาสะดุ้งทั้งรายการแม่น้ำหนึ่งถึงกับรีบปิดปากยกมือไหว้ขอโทษ เมื่อแม่น้ำหนึ่งหลุดปากคำดังกล่าวที่ไม่เหมาะสมออกมาผ่านรายการสดทางหนุ่มกรรชัย ถึงกับสะดุ้งร้อง อุ๊ย ขอโตรีบเบรกทันทีคุณอย่าพูดอย่างนี้ขอร้องหลุดไม่ได้นะก่อนจะถามต่อว่า พี่ถามหน่อยกลัวไหมว่าการที่เรามาออกรายการ แล้วบางทีเราหลุดคำหรือพูดคำอะไรอย่างนี้ บางทีมันเป็นคำหยาบออกมาเดี๋ยวคนเขาจะด่าเราไหมว่าทำไมเราหยาบคายจังเลย พูดจาหยาบคายอะไรอย่างนี้